안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK K-POP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเรามาพร้อมกับความปังของลิซ่าที่ส่งตรงจาก Instagram ที่มีผู้ติดตามนะครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้า ล้าน followers ในตอนนี้ลิซ่ามาลง ไอ จี แล้วนะครับทุกคนครั้งนี้ไม่ปล่อยให้รอนานจบงานปุ๊บลิซ่ารีบลง ไอ จี ทันทีเลย บอกเลยว่าสวยปังมากๆ มีทั้งรูปภาพจากกล้องฟิล์มนะครับ จากที่เราดูเนี่ยน่าจะเป็นกล้องฟิล์มแน่นอน แล้วก็กล้องธรรมดาทั่วไปเลยนะครับลิซ่ามาลงไว้ด้วยกันทั้งหมด ห้า รูปนะครับใน Instagram Post และยังมี Instagram Story อีก สาม Story ด้วยกัน มาพูดถึงโพสต์ของลิซ่ากันบ้างดีกว่าในตอนนี้เนี่ยลงไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ยอดกดไลค์เนี่ยพุ่งไป หกแสนเก้าหมื่น แล้วนะครับทุกคนมาเร็วมาแรงมากๆเลย และเชื่อว่าโพสต์นี้เนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งโพสต์ของลิซ่าที่มีคนกดไลค์นะครับ ยอดกดไลค์เนี่ยทะลุ สิบ ล้านได้เร็วที่สุดอีกหนึ่งโพสต์ของลิซ่าในปีนี้แน่นอน ปีนี้ลิซ่ามีโพสต์ที่กดไลค์เนี่ยเกิน สิบ ล้านแบบหลายโพสต์แล้ว นี่ก็เป็นอีกหนึ่งโพสต์ที่จะต้องถึงนะครับ ยังไงก็ถึงเพราะว่านี่คือสวยปังสวยอลังการสุดๆ รูปแรกเนี่ยก็ว่าสวยมากๆแล้วนะครับ เพราะว่าลิซ่านั้นกับกล้องฟิล์มเนี่ยเหมือนว่าเป็นของคู่กันเลย ถ่ายออกมายังไงก็ดูดีดูสวยดูปัง ได้ขายทั้งชุดได้ขายทั้งกระเป๋านะครับ รูปภาพจากกล้องปกติในโลกปัจจุบันของเรานี้เนี่ยก็ถ่ายลิซ่าออกมาได้สวย เป็นคนที่กล้องฟิล์มก็เอาอยู่ กล้องดิจิตอลก็เอาอยู่ แม้แต่กล้องมือถือเนี่ยก็ยังเอาอยู่นะครับ รูปสดไม่ต้องแต่งกันเลย สวยเป๊ะสวยปังมากๆ เลือกไปเลยนะครับว่าอยากได้รูปไหนไปใช้ขายของใช้ได้หมดไม่มีอะไรขาดตกบกพร่อง ไอ จี Story ของลิซ่าเนี่ยก็มาเป็นคลิปวิดีโอเลยนะครับทุกคนทั้งที่ถ่าย backdrop หน้างาน ยืนโพสต์ปังๆ แบบนางแบบมืออาชีพ คลิปวิดีโอที่ลิซ่าเดินเข้าไปในช็อปหรือว่าใน store ของ Celine เป็นช็อปใหม่นะครับ แล้วก็รูปที่ลิซ่านั้นกำลังพูดคุยกับสื่อต่างๆที่มาในงานแล้วก็เข้าไปถ่ายกันในช็อปนั่นเองลิซ่าคือยืนสวยโดดเด่น การแต่งหน้าฉ่ำวาวมากๆ สวยแบบสวยไม่รู้จะหาคำอะไรมาบรรยายจริงๆ ลุคนี้คือเต็มสิบไม่หักเลยนะครับ ให้คะแนนเพิ่มไปอีกเป็นร้อยเป็นพัน ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์นะครับ รีบไปกดกันเลยในตอนนี้ลิซ่าลง ไอ จี แล้ว และการลง ไอ จี ของลิซ่าในครั้งนี้จะทำให้ เก้าสิบเก้าจุดเก้า ล้าน follower ในวันนี้กลายเป็น หนึ่งร้อย ล้านในอีกไม่กี่ชั่วโมงแน่นอนนะครับ รอดูกันได้เลย นี่ก็เป็นเรื่องราวของลิซ่ากับการอัปเดต Instagram ในวันนี้ที่ลิซ่าลงไว้จากงานเปิดช็อป Celine นะครับช็อปใหม่ที่สยามพารากอน Bangkok Thailand นั่นเอง ใครมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์กันมานะครับ และกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง